ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของบรรดาอัสสัมชนิก ประชาคมอัสสัมชัญ และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อกำเนิดหอเกียรติยศโรงเรียนอัสสัมชัญ โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ณ หอสมุดชั้น 3 ตึกอัสสัมชัญ 2003 โรงเรียนอัสสัมชัญ บางรัก กรุงเทพ โรงเรียนอัสสัมชัญได้ก่อตั้งขึ้นในปี 1885 เติบโตก้าวหน้าตามลำดับ จนถึงทุกวันนี้ได้บ่มเพาะผลิตศิษย์เก่าอัสสัมชัญที่เรียกกันว่าอัสสัมชนิกใกล้จะครบหลัก 60,000 คน
ผมคิดว่าสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาจากสถาบันของเราเราออกไปแล้ว บางทีมีเด็กวิ่งเข้ามาหา แล้วก็บอกว่า เขาอยู่อัสสัมชัญพ่อเขาอยู่อัสสัมชัญเกี่ยวโยงกันบางทีเราเห็นรุ่นพี่เรารุ่นอาเราเข้าไปสวัสดีหรืออยู่อัสสัมเหรออะไรอย่างเงี้ย เบอร์อะไรเลขประจำตัวเราต้องจำกันได้หมดถ้าเราอยู่อัสสัมแล้วหมายเลขประจำตัวเราคืออะไรสร้างอะไรดีๆให้กับสังคมนั่นคือข้อสำคัญเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นก่อนจากบ้านเราก่อน ผมก็อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาไม่ว่าเราจะเป็นอัสสัมหรือไม่ใช่อัสสัมก็ขอให้รักกันไว้ทุกคนทุกสถาบันมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เราจะเกลียดกัน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอัสสัมชนิกทำคุณประโยชน์ต่อโรงเรียน สังคม ประเทศชาติ และมนุษยชาติจนเป็นที่ประจักษ์ และในโอกาสสำคัญนี้ เนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิด ภราดาวิริยะฉันทวโรดม หรือบราเดอร์หลุยส์ชาแนล ปูชนียบุคคลอันเป็นที่เคารพยิ่งของชาวแดงขาว ทางมูลนิธิบราเดอร์หลุยส์ชาแนล โรงเรียนอัสสัมชัญ สมาคมอัสสัมชัญ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ และชมรมอัสสัมชนิกดีเด่นได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทำพิธีเปิด หอเกียรติยศแห่งโรงเรียนอัสสัมชัญอย่างเป็นทางการ อัสสัมชนิกผู้ได้รับการใส่ชื่อในหอเกียรติยศ ตลอดจนทายาทบุคคลสำคัญระดับชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียน ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานอย่างคับคั่ง อาทิ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี และพณท่านชองโกลดปวงเบิฟ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่มี Hall of Fame นะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นพลัง ของ ทุกรุ่นมาช่วยกันร่วมมือกันนะฮะก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมาก คิดว่าขอให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็มีความมานะแล้วก็จะได้เก่งแบบรุ่นพี่ๆเขาแล้วกันนะ Hall of Fame เกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยความเสียสละของศิษย์เก่าที่คิดถึงบุญคุณของโรงเรียน และก็ระลึกถึงศิษย์เก่าที่ทำคุณความดีให้ประเทศชาตินะครับเรามีเวลาวางแผนกันสัก 3-4 เดือนเนี่ยคือเราสามารถที่จะเอาผู้ใหญ่ตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลยมีคุณความดียังไงเป็น10เป็นร้อยเป็นพันหรือ 5-6 หมื่นคนของลูกศิษย์เนี่ยคือคนเราเนี่ยมันต้องรู้เรื่องประวัติศาสตร์รู้เรื่องของศาสนาเรื่องของปรัชญาสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เรามีวินัยแล้วก็มีความกตัญญูกตเวที
สำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ นายปิยบุตรชนวิจารณ์ ประธานชมรมอัสสัมชนิกดีเด่น ร่วมกับคณะกรรมการชมรม เป็นคณะดำเนินการ สร้างแรงบันดาลใจต่ออนุชนรุ่นหลัง ในการทำความดีต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป งบประมาณในการจัดสร้างหอเกียรติยศมาจากการบริจาคของบรรดาอัสสัมชนิกผู้ประสบความสำเร็จในการรับราชการและประกอบธุรกิจ รวมเป็นเงินมากกว่า 10 ล้านบาท และก่อสร้างแล้วเสร็จภายในระยะเวลาเพียง 3 เดือน แสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของประชาคมอัสสัมชัญ ในฐานะเสาหลักทางการศึกษาของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นในปี 1885 โดยบาทหลวงกอลัมเบ หรือเมื่อ 138 ปีที่แล้ว
มันเป็นพลังที่มันตั้งแต่ 138 ปีที่แล้ว ด้วยความที่ทุกคนเราอยากจะเชิดชูเกียรติอัสสัมชนิกของเราที่มีผลงานตั้งแต่อดีต ไม่ใช่ผลงานกับอัสสัมชัญอย่างเดียว ผลงานกับประเทศเรา และท่านทั้งหลายเหล่านี้หลายท่านไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่จะเห็นว่าถึงแม้กายไม่อยู่แล้ว แต่ผลงานของท่านยังเป็น role model อัสสัมชนิกที่เป็นตัวอย่างที่ดี ผมคิดว่าอัสสัมชนิกยุคปัจจุบัน ทุกคนก็จะได้เห็นสิ่งเหล่านี้และหลาย ๆ ท่านก็อยากจะมีโอกาสทำสิ่งนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย ผมคิดว่านี่เป็นประโยชน์อย่างที่สองที่เกิดขึ้น มีไม่กี่โรงเรียนหรอกที่สามารถสืบทอดสิ่งต่างๆเหล่านี้มากว่าศตวรรษ และยังสรรสร้างคนดีๆให้กับสังคมไทยไปเรื่อยๆ คนจำนวนหนึ่งถ้าเราได้ดูประวัติแล้ว ความที่ตั้งใจอยากจะทำสิ่งเหล่านี้แหละ ผมคิดว่า 3 เดือนทำได้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ยากมาก และที่สำคัญมันไม่ใช่เพียงแค่เกิดขึ้น แต่สร้างความรู้สึกอินคนที่เข้ามาดู แล้วซึมซาบความเป็นอัสสัมชนิกของพวกเราทุกคนกว่าเกือบ 60,000 คนจนถึงเวลานี้ครับ